โอ้โหเอฟเอาเปรียบ
อืม
ดูแต่งตัวมาสิ
พกพกลูกบอลมา
ลูกบอล
ลูกบอล
ปรับ
ลูกบอลเพราะว่าตัว
แต่ง
ถุงลมด้านหน้า
มันบาง
เฮ้ย
เห็นไหมตัวบางตัว
ถุงลมด้านหน้า
ตัวของชาวอ่ะตัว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 ใหญ่ถุงลมด้านหน้ามันเอาไว้ช่วยเวลาซับแรงกระแทกไง
นั่น
เวลาโดนยิง
ไปกับเขาได้
เวลาโดนยิงอะมันจะไม่ค่อยโดนมันจะไม่ค่อยเจ็บ
<chuckles> ใช่เหรอ มันไม่ค่อยเจ็บอะ
เออ
มันน็อกเลย <chuckles>
<laughs>
โอ้ยใครเสียงใครใช้ยาดมเกมมิ่ง
ยาดมเกมมิ่งคืออะไรอ่ะ
มีด้วยเหรอ
<laughs> ยาดมหงไทยไอยาดมกระปุกเขียวๆอะพี่
อ๋อ ยาดมหงอะหงอะไรสักอย่าง
หงไทย
อ่า
เออ
นั่นแหละผมเรียกยาดมเกมมิ่งเพราะเห็นเกมเมอร์ทุกคนมีอยู่หน้าโต๊ะคอม <laughs> มีทุกคนจริงๆเพราะเลยองค์การอีสปอร์ตต้องทำให้มันเป็นเรื่องเป็นราวแล้วล่ะไอยาดมเนี่ย
<chuckles>
แบบอย่างน้อยก็คือแบบเวลาเปิดฝาแล้วมี อาร์ จี บี อะไรประมาณเนี้ย
เดี๋ยวสิ เฮ้ย เดี๋ยว มึงจะใส่ อาร์ จี บี ในยาดม
<laughs>
ต้องเป็นคนยังไงวะ
เฮ้ยมันก็เป็นไปได้นะ
แมป ไอ้ แมปที่เราชอบที่สุด รู้สึกว่ากูคนเดียวที่ชอบ
แบบไหนแบบนี้เหรอ
เออ
แบบนี้เรา
ตะเลจา
แต่เราไม่เคยได้แชมป์แบบนี้เลยนะ
หือ
<laughs>
วันนั้นก็ได้ที่สองใช่ไหม
ดีสุดก็แค่ที่สองอ่ะใช่
เมื่อวาน ได้ที่สองเพราะอะไรวะ นึกก่อน เมื่อวานเราได้ที่หนึ่งไม่ใช่เหรอ
ไม่มีพี่ไง
<laughs>
ครับ
รู้ไหมการไม่มีพี่อ่ะเราเล่นกับพี่ชาวสองคนอ่ะมันได้ที่
โคตรเซฟเลย
มันได้ที่หนึ่งง่ายกว่าตอนมีพี่เพราะอะไรรู้
<chuckles>
อ้าว
ป่ะ
ทำไม
เพราะว่ามันเอาอ่าอะไรอะแรงที่สูงกว่าคือพี่อ่ะเล่นเยอะกว่าเรานึกออกป่ะ
อ่า
อ่าพอแล้วบอลก็เลยสุ่มทีมเฉลี่ยเพราะฉะนั้นอ่ะเราจะเจอศึกหนัก
<laughs>
แต่อย่างคือเราจะเจอ tier ที่สูงกว่าที่เราเล่นปกติ
เอา เดียกดตามมา เดียกดตามมา
มันเป็นก็เรียกมันเป็นการฝึกฝนไม่ได้ตัว
เออ ใช่พี่แต่มันกดดัน <laughs> แต่มันมันดีชอบ
มันเป็นการฝึกฝนไม่ได้ตัว
ก็นั่นไง เมื่อวานไง ขาดโกเอฟไปบูยิบหายวายป่วงเลย <chuckles>
เหงาไงไม่มี
ซ้ายก็มาขวาก็มีข้างล่างก็มา ข้างบนก็มี
ไม่มี ไม่มีใครนำทีมไงเมื่อวานไม่มีใครนำทีมไง
ยิงแม่งยับ มันไผเห็นรถ เห็นรถก็แยกออกไปเอารถก่อนนะครับ อยู่ใส่ว่ารถ
เราจะเข้าเมืองใช่ไหม
ใช่ครับ
ในเมืองน่าจะมีรถอยู่นะ
มีรถไถอ่ะ
อืม
เออไถได้ไหม
ในเมืองอ่ะ
ครับขอบคุณ เอามาไถที่กูเหรอ
ทำไม
<laughs> นั่นนะวงดูซะ
<laughs> เฮ้ยไม่ทรยศเท่าไหร่นะดีก็ไปขวาบนนะ อย่า
ไอ้เหี้ยไฟดูด
นั่นไงเนี่ย
<laughs>
คอมคอมมันแรง
ใช่ใช่คอมแรง
คอมมันแรงคอมมันแรง
<laughs> คอมกวยแรงมากเลย
ใช่ กับเจ้าของอย่างแรงเลย <laughs>
คูณหกใครเอาบ้าง
สี่มีแล้วเอา
เอา
อ่ะขอยิงฉุบกัน
ใครถึงก่อนไปได้ก่อน
ก็จะเป่ายังไง
ใครถึงก่อนได้ก่อนไงตามกฎเดิมพี่วิ่งไปก่อนผมไม่วิ่ง
<laughs>
คูณคูณคูณหกอยู่ในกระเป๋านี่ ใครมาถึงใครมาจะมาเอาก็มานะ
แล้วใครขับมอเตอร์ไซค์เพื่อนเราใช่ไหม
โอเค
นี่แหละเอาคูณหก
เอาก่อนเลย
อ้าวนี่เหรอนึกว่าใคร มาละโอเค
ไหนวะ
เย่เย่คูณหกใส่ เอ็ม สิบหก เพราะมันเลขหกเหมือนกัน
โอเคครับตามนั้นเลยครับ สบายใจก็ตามนั้นแหละเฮ้ยกระเป๋าเข้าวง
เอ้ยใช้เลยพี่
เฮ้ยคูณหกอีกอันหนึ่ง
อุ้ย double คูณหกว่ะ
ใส่เป็นคูณสิบสอง
เออดี
อ้าวไปกันหมดแล้วเหรอ
ใช่
แล้วเราจะไปไหนกันอ่ะ
นั่นน่ะ ไปที่มาร์กก่อนอะ
ที่มา
ที่ mark อะโอเคเดี๋ยวผมตามไป
มีรถเหรอ
มีกระเป๋าเข้าวงของพี่เชานี่แหละ
อ่ะ
<laughs>
โอ้ยเฮียวงจะติดตูดแล้วนี่
จวด
ใช้กระเป๋าเข้าวงของพี่เชานี่แหละ
เอ้ ย
โอเคใช้ไปเลย มีรถอยู่
เฮ้ยเบอร์สี่ยิงเบอร์สี่โดนยิง
เบอร์สี่โดนยิงเบอร์สี่โดนยิง
เดี๋ยวไปช่วย
ไปช่วยไหม
เดี๋ยวไปช่วยยิงก่อนนะ
โอเคเดี๋ยวตามไป
เฮ้ยเราเป็นทีมเดียวกัน ผมขอเข้าวงไปก่อนนะ
ใช่ โอเคครับ
<laughs> ทีมเดียวกัน
ไหนวะเพื่อน
ทิป
อ่ะ
เอ้า
เพื่อนไม่ไหวแล้วอ่ะ โอ้ยเพื่อนเพื่อนรอดแล้วถ้าเก็บบลูชิพได้ก็ยังปลุกได้อยู่นะ
ตุย เพื่อนตุย
ถ้าเพื่อนไม่ถอดปลั๊กนะแต่เพื่อนถอดปลั๊กไปแล้ว
อืม อาจจะไปตรงไหนผม
เพราะฉะนั้น
mark รอที่ขอบวงอ่ะ
อุ้ย
มาไปเลย
ไปตรงไหน ไปตรงไหนดีไปตรงไหนดี
โอ้โหแม่งไม่โดน เฉียดหัวแม่ม
ไปไหนดีไปไหนดี
อ่ามึง mark เอาเลย
ได้
เดี๋ยวกูขับรถไปหา
จัดไปผม mark แล้ว
โอ้
ขอร้อง
ที่มา
ขอร้องนะอย่าตายนะสองคนนั้นนะ
อืมไม่เคย
<laughs> ขอร้องเลยนะ <laughs> ขอร้องเลยนะ
มีรถอีกคันหนึ่งอยู่ตรงไหนอะ เฮ้ยไป วงมา
มาแล้วมาแล้ว
เราไปไหนนะ mark ไหนนะ
ไปหาไอเดีย
เดียอยู่ไหนอะ
กลางวงพี่
โอ้โห
<laughs> ไม่ไกลหรอกนะ
ไม่ไกลไม่ไกล ถ้าคิดว่าไม่ไกลก็คือไม่ไกลอ่ะ
ขับรถมา
ไกลเลยจริง
ขับรถมาเรื่อยๆหลับสักสิบยี่สิบตื่นเดี๋ยวก็ถึง
เรื่อยๆใช่
เงียบมากเลยบ้านหลังนั้นอะ
ไปหารถดีกว่า
ไปเช่ามันมันหยุดยิงกันแล้วอะ พอเรามามันหยุดยิงเลยอะ
นี่ อยู่แถวนี้
ไหน
เห็นยัง คันเดิมที่เราไล่ยิงด้วย
อ่า
อ๋อเหรอ มันขับรถจะเข้าตรงไหนวะ อืมอ๋อมันขึ้นข้างบนแล้วชาว มันขึ้นข้างบนเออ
อ่ะฮะ มาเหอะ
เฮ้ย
เดี๋ยว
อ่ะ
เฮ้ยเสียงยิงขวามือ
ไป
ทิศทิศสองห้าศูนย์
สองห้าศูนย์
ใช่
ไปขอบวงตรงนี้ดีกว่า
ตรงไหนอะ
หลังเขาเหรอ
หลังเขาเฮ้ย อะไรอะโดรนเหรอ
ไหนอะ
มันบินโดรนเหรอ
สีเขียวๆอะโดน เจอยิงได้เลยเออ
แดง
ยิงดิ
เขียวๆแดงๆอะยิงได้เลย
แต่ดูทรงแล้วเราต้องไปอ่ะ วงเปลี่ยนอีกแล้ว
เร็ว
ใครวะใครวะใครวะใครมา
ใครมาวะ ไหนอะ
รถบนถนนรถบนถนนขับผ่านไปแล้วขับไปตามถนน
ขับรถ
ไม่โดนใช่ไหม เราต้องไปตรงไหนต่อจ้า
โอเครถไปควันขึ้นไปแล้ว
ไปไหนอะไปไหนต่อเรา
โอ้ยเสียงรอบทิศเลยไปดีกว่า
เอ้ย ไปได้รถมาจากไหนเนี่ยแถมมากับซีเรียลเหรอ
ใช่
<laughs>
ซื้อมาสามสิบกล่องให้รถคันหนึ่ง
โอ้แลกซื้อมาเนี่ย เก็บ
ไม่ตั้งแรก ซื้อครบสามสิบกล่องมันให้เลย
แล้วก็ อ๋อ
อืมแต่มาหาเครื่องใส่เองนะ
<laughs>
หาเครื่องหาประตูใส่เอง <laughs> เอาสิ
ให้ตายสิสามสิบกล่องเหรอได้แค่ body เน่าๆอะนะ
เออ ต้องทิ้งรถแล้วมั้ง
เรามาจอดในหลุมเลย
ไปได้ไปได้ไปได้ เอาไว้ขับเหยียบคนวงสุดท้ายก็ยังได้ โอ้โหดูขับ
รถทางเรียบกูขับเป็นออฟโรดเลยชิบหาย
สงสารช่วงล่างหน่อยเฮ้อะ โอเค เงาอะหาคนยิงแป๊บ
เหงา แหม ใช้คำว่าเหงา
<laughs> เดี๋ยวไปดูให้ว่าสถานการณ์เป็นยังไง
คงต้องทิ้งรถจริงๆอ่ะ อื้อหือ
เนี่ย
หวง
ไอ้อืมไอ้ตัวอยากจะไปดูเสียงปืนแต่ใจก็
ไอ้สัตว์
เฮ้ย
พกพะวงหมู่บ้านขวาเนี่ย
airdrop อยู่ตรงนั้นระวังนะ
อ่าฮะ
ไม่เห็นคนรอบๆ airdrop
อืม มันได้ไอ้นี่ไปนี่หว่า
ถ้าเราเข้า
ปืน airdrop ปืนอะไร
ถ้าเราเข้าโกดังบนได้เราจะอยู่มุมสูงกว่า นั่นแหละถ้าเราไปไอ้ โกดังตรงนั้นนะ
อ่าฮะ
เราจะอยู่มุมสูงกว่าข้างล่างไงแต่ว่าโกดังน่าจะมีคนอยู่สักสักประมาณตี้หนึ่งมั้ง
น่าจะมีอ่ะ
ชัวร์ชัวร์
เพราะเสียงมันโดนอัดกันอยู่อะ แล้ว อยู่แถวนี้ดูสถานการณ์ก่อน
อุ้ย ของยังมี เอ็ม เค สิบสี่ มาเอาไหม
อืม เอ็ม เค เหรอ
เอาเอาเลยใครอยู่
เออ
เอาดิ
ใกล้ๆเอาเลย
เอาดิ
เกียร์ไม่มีคนเหรอตรงนั้นอะ
อืม ผมมาแค่ตรงนี้ครับไม่กล้าข้ามไป
โอเคไม่อยู่ตรงนั้นก็ได้
มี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 ละตอนนี้มีละคน
อยู่ไหนอะ
อยู่ ข้างๆโกดัง มีเสียงปืนดังมาจากทางนั้นอยู่
โอเค
มีรถลงมาด้วย
ยิงไล่
ตกใจ
เฮ้ยรถใกล้นี่หว่า
ใช่ตามถนนมาเลย
นั่นนะข้างหลัง รถข้างหลัง
เฮ้ยเจอคนอยู่ข้างหน้าเรา
โอเค
สามสิบห้า
ผมอยู่หลังพี่
มาร์ค
ไม่ตายยิงเข้าหัวไม่ตายมันหมวกสาม
ดาวครับ
เออซ้ำซ้ำซ้ำโอเค
ดาวครับดาวครับ
บุกเลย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 
โอเค
ระวังนะ
ผมไปขวานะผมวิ่งขวานะ
ระวังนะ
โอเค
ระวังขวานะ ระวังขวาไอ้รถเมื่อกี้นะ
มีคนเดียวมีคนเดียว
มันมีคนนะ
มีคนเดียว
มีอีกนะมันน็อกเพื่อนมันเพื่อนมันถอยมาก่อนถอยมาก่อน
ถอยเดียถอย
ถอยโยถอยโย
ระวังขวา
ชาว cover นะ
ดู
อย่างไร
โผล่ไม่ได้เลยถ้ามันโผล่มาถ้าผมโผล่ไปก็คือมันเห็นนะ
ได้ยิงแล้วคนหนึ่งสบายใจละ
เออ ร่องนี้ได้อยู่ร่องนี้ได้อยู่อยู่ในโกดังแม่ง
ใช่
เราต้องเราต้อง move อะเราต้อง
เราต้อง
ไปทางไหนดี
ซ้ายอ่ะล่าง
ซ้าย
เอ้ยโดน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 แดงแดงโดนแดงแดง
นะ
ซ้ายไปไปซ้ายล่างโกดังอ่ะตรงนั้นผมว่าอยู่ได้เพราะโกดังมันไม่มอง
ตายไหมหรือว่า
ไม่น่าจะมองล่างขนาดนั้น
อืม
แต่ตอนนี้กลัวโดนมากกว่าโดนสีแดง
ไปตรงนั้นใช่ไหม
ๆใช่เนี่ยไปใช่ใช่แถวนี้ครับ
แถวนี้เหรอ ไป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 เลยไปเลยไปเลย ไปดูให้ก่อน
ตรงนี้เราต้องระวัง
มาแล้ว
ถ้าเราไม่เปิดจุดอะน่าจะอยู่ได้สักพักหนึ่งอะ ขอเนียน
เห็นแล้วสองคนสามคน
ยังยังยังมันเหลือแปดลบเราเหลือห้า
ทิศอะไรทิศอะไรบอกด้วย
เจอแล้ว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 อยู่ตรงนี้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  ที่ mark เลยที่ mark เลย
เอาไง เข้าไหม มันระวังอยู่
ยิงก็ยิง อ๋อ
ถ้าเอาแล้วล่วงได้ก็เอา ผมว่านะ
หนึ่ง สอง สาม
อย่ายืนนะอย่าเอ้ยเกือบไปแล้วเกือบไปแล้วเกือบไปแล้ว เกือบยิงหัว
น็อกหนึ่งโอ้ยมีคนยิงเรามีคนยิงเราเช้า มีคนยิงมาจากซ้ายมือ
เกือบไปแล้วเกือบไปแล้วเกือบยิงหัวพี่เชาไปแล้ว
ซ้ายมือเหรอ
ดูขวาด้วยนะ
ซ้ายมือบนโกดังอะนะ
ไม่ซ้ายมือสิซ้ายมือสองหกสับสองหกศูนย์อ่ะ มันอยู่ไหนกันตอนเนี้ย
อ่า เดี๋ยวนะ โอเค เดี๋ยว เดี๋ยวเจอแล้ว
ดาว
อยู่ตรงนี้
ไม่ดาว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 หนีทันหนีทัน
เอ๊ะ
โอ้ย วง
มีคนมาหน้าผม
กู้เนี่ย
หน้าผม พี่เหรอ
อ๋อ ไม่ใช่
นั่นนะเห็นไหมบอกแล้วมีคนมาหน้าผม
อื้อหือโดน โดน โดน เจ็บหนัก เจ็บหนัก
เจ็บหนักเหรอ ไม่ล่วง
มึง
น็อกน็อกน็อก
ช่วยด้วย <laughs> ช่วยด้วย
ไปดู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 
ตายหมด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 กำลังกลับไปตายหมด
ช่วยด้วย ช่วยด้วย
ชุบเองเดี๋ยวชุบเองคุ้มคุ้มกันก่อนคุ้มกันหน่อยคุ้มกันหน่อย
ตายหมด โอเคครับผม
ตรงอยู่นู้นมันอยู่นู้นมันอยู่ตรงนู้นที่ mark ที่ mark
ได้เออเห็นแล้วเห็นแล้ว
ที่ mark ที่ mark ที่ mark อ่ะที่กำบังด้วยเด้อ เอาแล้วมันไม่ติดอ่ะ
เออ นั่นนะ
เหลือสองคนเหลือสองคนเหลือสองคนไม่นับเรา
ว่าอยู่ ไม่นับเราไปที่มันเลยไหม ขว้างระเบิดควันไปเลย
ว่าเปิดควันเพราะเราต้องวิ่งกลางวงเพราะว่าต้องเข้าวงด้วยอ่ะ ไอ้เหี้ยวงอยู่ไหนวะ
ขออนุญาตอัดยาสักกระป๋องหนึ่งครับ เฮ้ยที่ mark ที่
อยู่ไหน
mark ข้างบนอ่ะที่ mark กล่องอ่ะ กล่องข้างบนอ่ะใช่เปล่า
ที่ mark กล่องข้างบน
มีไหมมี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 นั่นนะเล็งระเบิดอยู่ระเบิดควันอยู่นั่นน่ะ
ส้มเหรอ
ใช่ใช่ mark ส้มหลังกล่อง
ส้มอ่ะนะ
mark mark ส้มหลังกล่องตีเดียวกันสองคนที่เหลือ
โอเค โอเคโอเคโอ๊ยโอ้โหกูโดนระเบิด
ฮะ
เอ้ยวงบีบวงบีบ
เออ วงบีบวงบีบ เข้าไปที่หมอกเข้าไปที่ควันเข้าไปที่ควัน
มันวิ่งมา ระวังระวังระวัง มันจะกวาดเราอยู่ ตายเหลือคนเดียวเหลือคนเดียวเหลือคนเดียวมันจะปะมันปาระเบิดอัดควันอยู่
ขวา เห็นไหม ขวาขวา
ไม่หน้าผมหน้าผม วิ่งไปหลังกล่องวิ่งไปหลังกล่อง เย
เรียบร้อย
้จุบจุบจุบเอาแต้มก่อนชุบเอาแต้ม
<laughs>
<laughs> ชุบชุบเหรอนี่ไง
ชุบเอาชุบ
ชุบทำไมชุบทำไม
ชุบเอาแต้มก่อน
นี่ไง นี่ไง นี่ไง
ให้ตายสิ
เออ
ใส่คูณสามแล้ว
เย่เย่เย่
ใส่คูณสามแล้วยิงคุมโคตรยากเลย
<chuckles>
ปกติ
พอไอเดีย
ฮะ
พอไอเดียลงปุ๊บแหมยิงยิงเฉียวหัวเล่นเลยกู <chuckles>